แปะแปะปรบมือแปะแปะอ่ะปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะอ่ะปรบมือแปะแปะก่อน อ๋ออ่ะ ปรบมือแปะแปะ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 อ่ะปรบมือไหม ปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะเอาอีหมูกับปรบมือจงลูกปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะเอาปรบเลยแม่ เอาปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะเร็วๆปรบมือแปะแปะ ปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะเอาปรบมือก่อนปรบมือก่อนเร็วปรบมือก่อนปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะเอาเร็วๆปรบมือก่อนเร็วๆเร็ว ปรบมือ ปรบมือแปะแปะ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 เอาเก่งจังเลยปรบมือก็เป็นแล้วอ่ะปรบมือแรงๆปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะ เก่งเดี๋ยวแหละน้ำลายไหลเยอะๆชดๆ อ่ะปรบมือให้แม่ดูหน่อยสิปรบมือให้แม่หน่อยไปปรบมือแปะแปะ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 ปรบมือ หนึ่งสองสามปรบมือแปะแปะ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 เอ้ยเป็นยิ้มงามเอ้ยเว้ยเด้อเดี๋ยวไปดูแม่เลยอ่ะปรบมือแปะแปะให้แม่ดูหน่อยเร็วปรบมือแปะแปะให้แม่ดูหน่อยเร็ว
แสนดี
ปรบมือแปะแปะเอาแม่พูดดิ
แสนดีปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะ ปรบมือแปะแปะ โอ้ยเขินอะลึกเขินกล้องเหรอ
อย่างเงี้ยเลย เพิ่งซ้อมวันนี้นะเนี่ย
เออ
เพิ่ง หัดปรบมือวันนี้นะเนี่ยเอาไหมปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะมองแม่นั่นเลยแล้วมองแม่แล้วแม่บอกเอาว่าต่อ อ่ะดูหันหน้าไปหาแม่หน่อย
เธอเดินมาเร็วหันหน้ามาแม่
ปรบมือแปะแปะ
อายกล้องเฮ้ย
ปรบมือแปะแปะ
เฮ้ย
ปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะ
อาย ขี้อายเหรอเราอะ
ปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะ เก่งจังเลย
อุ้ยเช็ดน้ำลายหน่อย
แต่พ่อเหนื่อยมากเลยเนี่ยโอ้ยถีบพ่อด้วยนี่โอ้
อา ยเก่งจังเล
น่าเห็นไหม ถีบพ่อนี่จน
ยลูกใครเนี่ยอ่ะปรบมือแปะแปะ
หนังถลอกมาแล้ว
อาทุจ้า
เก่ง อาทุจาก่อนอาทุจาอาทุจาอาทุจาแบบนี้ทุจา ทุจา อาทุจาก่อนทุจาแบบนี้นะคะทุจานะทุจา อ่ะเอาใหม่ทุจาก่อนทุจาเร็วๆทุจาอ่ะทุจาขึ้นทุจาแบบนี้แบบนี้นะคะทุจานะเข้าใจไหมอ่ะหนึ่งสองสามทุจา อันนั้นปรบมือลูกอันนั้นปรบมือแปะแปะอันเนี้ยปรบมือแปะแปะเข้าใจไหม ปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะโอเคอาทุจ้าบัดนี้ทุจ้า ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทุจ้านี่นะอันนี้ปรบมือแปะแปะทุจ้าลองจ้าบัดนี้ทุจ้า นี่สิอ่ะทุจ้าก่อน นะ อ่ะปรบมืออ่ะปรบมือใส่ ปรบมือสั่นเพื่อจำซับสนกันได้นี่ จำซับสนนะอาจ้าอาทุจ้าก่อนเลยอาทุจ้า ทุจ้า เอาปรบมือแปะแปะก่อนปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะเอาปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะเอาปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะเอาทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นอ่ะโอ้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
หนูงงอ่ะพ่อ โอเคอ่ะพอแล้ววันนี้พอแล้ว
พอแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนค่ะ
เอา
โอ้
เอา
ย
เอาเอาแปะแปะ
อาบ
อ่ะบ๊ายบายก่อน
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนค่ะ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายยังไง
เอาบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายยังทำไม่เป็นเลยเป็นแต่ปรบมืออยู่เนี่ยอ่ะ
โอเค ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวถ้าหนูจะเก่งกว่านี้นะหนูจะทำทุกวันเลยเนี่ย